คุณชื่ออะไรเหรอฮะ
ชื่อโอ๊คครับ
โอ๊กเหรอ ลูกโอ๊กอะนะ
ใช่ครับโอ๊กเกอร์ครับ
ลูกโอ๊กที่มันแบบว่าสามารถทำลายเกาะเอสกิโมได้
ใช่ครับทำลายอุกกาบาตได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมช้างอยู่เองนะครับ ไม่ได้อัดคลิปนาน ชิบหายละ ต้องพูดว่าไงดีเนี่ย แย่จังเลยนะครับ ทุกคนฮะ ผมชื่อช่างหยุ่นนะครับ จะเรียกอะไรก็เรียกนะครับ แต่ว่าขอแค่อย่าเรียกที่รักก็พอนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก่อนรับชมคลิปจนจบนะครับ
Five minutes later.
ทุกคนดู map สิฮะ นี่คือล็อบบี้ใช่ไหม ล็อบบี้นี้เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ ให้ตายเถอะสวยขึ้น แต่ว่า lag ขึ้น
Three hours later.
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล คุณกล่อง ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับ
อ้าว แล้วเมื่อกี้คือผมเข้ามา map ทำไมเหมือนคนไม่ได้ยินเสียงผมยังไงไม่รู้อะ
พวกพวกเขาตอแหลปะครับ
ตอแหลเป็นด้วยเหรอ ว่าแต่คุณทำอะไรอยู่อะ
อ่าไม่รู้เลยครับ
เอา แล้วคุณเล่นเกมนี้มานานหรือยังฮะ
เล่นเล่นมานานแล้วครับ
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอฮะ
ชื่อโอ๊คครับ
โอ๊กเหรอ ลูกโอ๊กอะนะ
ใช่ครับโอ๊กเกอร์ครับ
ลูกโอ๊กที่มันแบบว่าสามารถทำลายเกาะเอสกิโมได้
ใช่ครับทำลายอุกกาบาตได้เลยครับ
เฮ้ย แสดงว่านายก็ดูมาสินะ
ไอ้นาย
อืม
นาย
อืมอืมอืม
แป๊บหนึ่งมีมีแป๊บหนึ่งด้วยเหรอแสดงว่าคนคุยเยอะดิ
อ่าเราส่งแม่คนเดียวอะที่เหลือเราหัว
อ๋อ ที่เหลือห่วงแสดงว่ากิ๊กเยอะ
เฮ้ยนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเรารู้
อ๋อ บอกไม่ได้ เออ โอเค แล้วเมียนายจะมาดูคลิปนี้ไหมอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือ
ได้อยู่คือ คือหมายถึงได้
ไม่รู้ครับ
หมายถึงได้เป็นแฟนใช่ไหม
ไม่ได้เป็นแฟนครับ
พี่น้องเพื่อน
อ่าเออเออน่าน่าจะเพื่อนแหละครับ
โอ้โห มันก็ได้แค่มาว่าเพื่อนเพื่อนนั่นแหละ คำเดียวที่พูดก็คือเพื่อนนั่นแหละ นายเรามีอะไรจะบอก ถ้านายอยากได้แบบมีแฟนคลับนะ นายต้องเข้าไปที่ YouTube ด้วยนายพิมพ์คำว่า KangoTV และนายไปกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย จริงๆ
ผมว่าแต่พวกนายชื่ออะไร
ถามผมเหรอ
เปล่าเปล่าครับ
เอ้า ต้องถามผมดิจังหวะเนี้ย ผมชื่อว่าหล่อเท่เกศสามารถสมองเนียบเฉียบปิ๊งครับผม
ไป
เอ้า ชื่อออมใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือว่าจะไม่เรียกออมแล้วจะเรียกว่ามนก็ได้นะ
อ๋อ เขาบอกว่าคนที่ชื่อออมอ่ะเขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะ เขาจะออมความรักเก็บไว้ไง ออมครับผมมีอะไรจะบอกอะ
ออมอะค่ะ
ค้อนมีไว้ให้ทุบแต่รักนะจุ๊บๆมีไว้ให้คุณออมนะครับ
ได้ป่ะได้ป่ะพวกนายได้ป่ะมุกเนี้ยได้ป่ะ
ได้ได้ได้
เอาไม่ได้ เขาพูดว่าไม่ได้ <laughs> จบแล้ว จีบสาวไม่ได้จีบผู้ชายก็ได้วะอุ๊ยตายแล้วแก
ว่าไง
แกฉันเป็นสาวน้อยฉันน่ะเห็นจีบชายจีบชาย
ไม่น่าล่ะทำไมเราถึงเล่นมุกไม่ได้แสดงว่าเราต้องใช้ชายเล่นมุกใส่ชายใช่ไหม จบแล้ว
ตายอันนี้มันจริงไม่ได้เลยนายได้ยินไหม
ได้ยินฮะได้ยินได้ยิน
ได้ยินเสียงหัวใจของเราสองคน
เฮ้ยโอเคครับผม เขาเขาชงมาแบบนี้เราก็ต้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม KangoTV สวัสดีครับ